สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ HONGFEI สาระเรื่องพืชนะ วันนี้ผมก็มาถ่ายอยู่ข้างเขื่อนนะครับ มันมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะที่อยู่ข้างเขื่อนเลยเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้หายากนะครับ หายากเลยนะ เป็นลำดับต้นๆเลยนะครับของประเทศไทยนะ ในภูมิภาคผมก็อาจจะหาไม่ง่ายนะครับ หายากจริงๆนะครับ แต่ในภูมิภาคอื่นอาจจะหาง่ายนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ในภาคผมนะภาคอีสานนี่หายากอยู่นะ ต้นนี้เนาะหนึ่งป่าจะมีอยู่หนึ่งต้นเลยนะครับ ไปดูกันเลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ทุกท่านเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะ ผมถ่ายอยู่ข้างเขื่อนนะครับ จะอาจจะได้ได้ยินเสียงน้ำไหลนิดนึงนะครับอ่ามันก็อาจจะรบกวนนิดนึงนะครับ พี่น้องเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยเนาะผมถ่ายอยู่ข้างเขื่อนเนาะไปดูกันเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ นี่เลยเนาะอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะ หลายท่านคงเคยเห็นนะ แต่บางท่านไม่เคยเจอนะ ผมว่าเนาะ นี่เลยลักษณะนะครับ ลักษณะต้นของเขาลักษณะใบของเขานะครับ มาดูลักษณะใบของเขากันก่อนนะทำไมถึง ผมถึงว่าหายากนะครับ ต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้น เท้านกนะครับ จะพูดเป็นภาษา ที่สุภาพสุภาพนิดหน่อยนะครับ ถ้า ใส่ตอเต่าสระอีนอหนูอ่ามันไม่สุภาพนะครับ ที่จริงอันมันชื่อ ต้นตอเต่าสระอีนอหนู แล้วก็ลงท้ายด้วยนกนะครับ แต่ผมจะเรียกต้นเท้านกเนาะนะครับ พี่น้องเนาะมันจะสุภาพนิดนึงนะครับ นี่เลยเนาะมาดูกันเลยนะ ลักษณะนี้เลยนะ ลักษณะใบนะครับ มันจะคล้ายเท้านกนะพี่น้องทำไมเขาถึงเรียกนะครับ ต้นเท้านกนะ นี่เลยนะครับ จะเป็นก้านใบก้านใบจะขึ้นมาอย่างนี้ พี่น้องเนาะยาวขึ้นมาแล้วก็จะมีนะครับ กลีบใบแถบข้างคล้ายๆดาบหรือกระบี่นะครับ นี่เลยเนาะ นี่ขึ้นมาก็จะออกสามแฉกอย่างนี้นะครับ ลักษณะใบจะเป็นลักษณะนี้เลยนะสำหรับต้นเท้านกเนาะมันก็หายากอยู่นะในบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็หาง่ายนะ แต่อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ ผมมาเจอแค่ต้นเล็กนะ ต้นใหญ่ก็จะประมาณนั้นพี่น้องนะครับ ต้นใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนั้นเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นต้นเล็กนะครับ นี่นะลักษณะใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังใบก็จะลักษณะนี้ ที่เด็ดคืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยเนาะนะครับ ตามก้านใบขึ้นมานะครับ จะมีใบแซมออกมาอย่างนี้แซมนะครับพูดผิดแซมออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีสามแฉกแยกออกอย่างนี้นะครับ นี่เลยเนาะหน้าหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับทำไมถึงเรียกต้นเท้านกก็ลักษณะนี้ส่วนยอดนะครับ ผมจะเด็ดให้ดูนะครับ ยอดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยอดเนาะนะจะมีสามขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องเนาะ นี่เลยนะครับ ทีเด็ดของเขานะก้านจะเป็นลักษณะนี้เลยนะ ยอดจะสีออกสีนี้ ให้พี่น้องจำให้แม่นนะครับ เวลาเข้าป่าจำให้แม่นเลยนะครับจำได้แค่ตรงนี้นะพี่น้องเนาะผมว่านะจำเอาแค่ตรงนี้ก็ก็พอนะ ถ้าจำลำต้นไม่ได้ นี่นะครับจำเอาแค่ตรงนี้ก็พอจะมีก้านยาวขึ้นมาอย่างนี้นะคล้ายๆกระบี่นะขึ้นมาแล้วก็จะมีสามใบแยกออกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะใบของเขาเต็มตัวเลยเนาะ ส่วนชื่ออื่นๆนะ แต่ละท้องถิ่นนะครับ จะเรียกไม่เหมือนกันนะ บางพื้นที่จะเรียกสมอปลาสมอหิน สมอป่าสมอหินนะครับวองหินอะไรประมาณนี้ตะพุนพุ่มพุ่มอะไรเนาะพุ่นหรือตะพุ่มเนาะเน่ากระพุนนะตะพุนนะการ สมอการอะไรประมาณนี้นะนนเด่น หรือชื่ออื่นๆนะตามที่ผมจำได้นะสมอบวงหรือ โคนสมอนะครับอะไรประมาณนี้นะที่จำได้เนาะแต่ชื่อทางการที่เขาเรียกเขาจะเรียกต้นเท้านกเนาะหรือตออีนอแล้วก็ลงท้ายด้วยนกนะครับอันนี้นะ ชื่อของเขานะชื่อจริงๆเนาะมาดูลำต้นของเขากันบ้างนะผมก็ยังไม่ได้อ่าพาพี่น้องไปดูลำต้นของเขากันนะ ลำต้นจะลักษณะนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่เลยนะสีลำต้นนะครับจะเป็นข้อบวมๆอย่างนี้นะข้อบวมๆขรุขระอย่างนี้นะครับอันนี้เลยเนาะอันนี้สีก้านของเขาจะออกสีเทาอย่างนี้พี่น้องนะ พาพี่น้องดูชัดๆเลยนะครับนี่เลยเนาะ ส่วนลำต้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเกล็ดลำต้นก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะให้ดูกันชัดๆนะครับนี่เลยอันนี้คือเกล็ดลำต้นของเขานะหรือต้นอ่าเท้านกนะครับ <laughs> พูดง่ายๆนะนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะก้านมาก้านแล้วก็ใบแล้วก็มีคล้ายๆเท้าขึ้นมานะครับอันนี้คือนะลักษณะลำต้นของต้นเท้านกเนาะจุดเด่นของเขานะครับพี่น้องเนาะเราก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะจุดเด่นของเขาจะเป็นข้อตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะแล้วก็ก้านไม่กลมนะครับก้านจะออกเหลี่ยมๆนะพี่น้องนะก้านไม่กลมนะครับจะออกเหลี่ยมๆนะครับเป็นข้อเป็นป้องขึ้นมาเรื่อยๆลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเป็น เป็นป้องลักษณะนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมจะเป็นป้องเป็นข้อนะพี่น้อง นี่นะครับจะเป็นป้องเป็นข้ออย่างนี้เนาะให้สังเกตดูกันชัดๆเลยนะ นะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะเวลาเข้าป่านะครับเวลาดูเนาะจะได้นะครับอ่า ดูให้แบบชินตาไปเลยนะครับพี่น้องเนาะที่เด็ดของเขาก็อยู่ที่ใบนะครับไม่อยู่ที่ตรงไหนนะมาดูนะครับลักษณะอ่าดอกของเขากันบ้างนะ นี่เลยนะครับลักษณะดอกของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้พี่น้องนะดูกันชัดๆเลยนะนี่นะดอกอย่างนี้เลยส่วนมาดูผลนะครับลักษณะผลของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นภาพนิ่งให้พี่น้องดูนะครับอันนี้คือลักษณะผลของเขาเนาะ ส่วนจะพบได้ที่ไหนนะครับ จะพบได้ที่ไหนเนาะจะพบได้ที่นะครับป่าเบญจพรรณนะครับป่าดิบแล้งป่าเต็งรังป่าทรายหาดและป่าพรุทั่วไปทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยนะครับแต่จะหาเจอยากนิดนึงนะเพราะต้นนี้ไม้ชนิดนี้มันก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะเจอ ในในหนึ่งป่ามันจะมีไม่กี่ต้นเองนะครับวันนี้ผมก็เจอแค่ต้นเดียวเลยนะผมมาเจอจริงๆนะครับสำหรับต้นเท้านกเนาะ ส่วนนะครับในส่วนเรื่องของสรรพคุณทางยานะอันนี้ผมก็แนะนำพี่น้องก่อนนะ ว่านะผมไม่ใช่หมอยาสมุนไพรอะไรทั้งสิ้นนะครับคลิปแต่ละคลิปผมสร้างขึ้นมาเพื่อมาแนะนำให้พี่น้องไปต่อยอดไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมแค่มาเล่าสรรพคุณเบื้องต้นให้พี่น้องฟังนะครับก่อนที่จะให้พี่น้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับว่าสรรพคุณตัวนี้มันมีจริงหรือไม่นะให้พี่น้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะผมไม่ ใช่หมอนะครับผมแค่มาแนะนำข้อมูล เบื้องต้นให้พี่น้องฟังและไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่ไปทำเป็นยาทานจริงๆนะครับจะได้ปลอดภัยนะเปลือกต้นนะตามที่ข้อมูลตามที่ผมได้นะครับศึกษามานะเปลือกต้นของเขานะเปลือกต้นแก่นและรากนะนำมาบดให้เป็นผงนะใช้ละลายกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้นะใครที่มีอาการไข้ไข้ป่าไข้ไข้อาการไข้แบบอ่า เกือบทุกชนิดนะครับไข้นะที่เกี่ยวกับ ตัวร้อนนะครับมีไข้อะไรประมาณนี้นะสามารถเนาะมาทำเป็นยาตามที่ผมพูดได้นะแต่ต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนเนาะรากมีสรรพคุณเป็นยาช่วยขับลมได้อีกนะใครที่มี อ่าท้องอืดนะครับนะแน่นท้องนะไม่ขับลมอ่าไม่ถ่ายผูกอะไรประมาณนี้ให้พี่น้องนำรากของเขามาเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับหรือไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะก่อนที่จะไปทำเป็นยานะผลใช้เป็นยาแก้บิดได้เช่นกันนะใบใช้ตำพอกแผลนะครับสำหรับใครที่มีแผลสดแผลเน่าเปื่อยอะไรประมาณนี้ตำให้ละเอียดนะครับใบแล้วมาพอกตรงแผลนะสำหรับต้นเท้านกเนาะสำหรับสรรพคุณอื่นๆนะผมก็ไม่อ่าไม่เห็นนะครับตามที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะก็ไม่เห็นสรรพคุณอื่นๆของเขาเนาะวันนี้ผมก็นะครับมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันชัดๆเลยสำหรับต้นเท้านกเนาะนะเป็นไม้พืชพันธุ์ที่หายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับไม่เคยพบเคยเห็นก็จะได้เจอวันนี้นะครับตามที่คลิปผมลงเนาะบางพื้นที่ก็จะมีแต่บางพื้นที่ก็จะไม่มีเลยนะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ พืชชนิดนี้เนาะที่เด็ดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงที่ผมบอกพี่น้องนะครับเบื้องต้นเลยนะครับตรงใบนะครับใบขึ้นมาอย่างนี้ก็จะมีสามแยกออกมาคล้ายๆเท้านกนะครับคล้ายๆเท้านกเนาะนะให้พี่น้องดูกันชัดๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชสาระดีๆนะผมก็นะครับมานำเสนอนะให้พี่น้องนะครับได้อนุรักษ์ป่าไม้นะเจตนารมณ์ของผมเนาะที่ทำช่องนี้ขึ้นมานะเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับเข้าได้กันทั่วถึงเลยนะครับเข้าได้กันทั่วถึงจะได้ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่เนาะที่ไม่เคยเข้าป่านะครับเป็นเป็นเด็กเนิร์ดอะไรประมาณนี้ก็จะสามารถเข้ามาดูในช่องผมได้นะ จะได้ศึกษาไปด้วยกันเนาะจะได้อนุรักษ์ป่าไม้จะได้ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะครับป่าอยู่กับเรา โลกเราก็ร่มเย็นเป็นสุขนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากท้ายคลิปไว้ว่านะอ่าขอให้ทหารไทยทุกคนนะครับ ที่อยู่แนวชายแดนกัมพูชานะครับ ตอนนี้เนาะที่ปะทะกันก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านปลอดภัยนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัยนะครับ แล้ว จากนี้ไปผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมเนาะ